ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับกีตาร์อีกแล้วนะคะ กับคลิปเปิดกล่องค่ะ นี่ก็เป็นกล่องที่ใหญ่มาก เดี๋ยวนะจะเอาให้ทุกคนดู ทุกคนเห็นชื่อนี่หรือเปล่านะคอสเล่นะคะ คนพอจะเดาได้ไหมว่าข้างในคืออะไร <laughs> ก็คือซื้อไปนานมากแล้วมากๆมากๆตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ใหม่ ๆ เลย แต่ว่าของมันเพิ่งมีนะคะ ของมันเพิ่งมีนะคะ เพราะว่าของมันหมดในสต็อก ทีเนี้ยก็รอจนลืมแล้วนะว่าตัวเองสั่งไปหรือเขายกเลิกไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทีเนี้ยวันนี้ได้รับ SMS ว่าให้ต้องไปเอาของของร้านนี้ ก็เลยอ๋อเราสั่งอันนี้ไปนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยนานแล้วด้วย คืออยากจะบอกก่อนว่าที่สั่งเจ้าเนี่ย เพราะว่าดู Pinterest นะคะ ทุกคนอย่าเข้าไปดูแบบ Pinterest เยอะเกินไปนะ มันเป็นแบบแหล่งเสียเงินนะ ทั้งแฟชั่นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ เรามาเปิดเลยดีกว่า เปิดให้ทุกคนดูเลยดีกว่า เปิดด้านนี้ด้วย มันคือเจ้านี่ เย้ นี่นะคะมันคือเครื่องเล่นแผ่นไวนิลนั่นเอง <laughs> เดี๋ยวเปิดข้างในให้ทุกคนดูนะคะ ซื้อไปนานมากแล้วนะ แต่ว่า มันเพิ่งมา อันนี้เป็นปลั๊กไฟ แต่ว่ากีตาร์ไม่มีแผ่นมันนะ เพราะว่า รอตัวมันมาก่อน อยากไปเดินที่ร้านแผ่นแล้วก็ไปเลือกซื้อเอาไม่อยากซื้อในอินเทอร์เน็ตนะคะ ดู Pinterest นั่นแหละก็เลยโดน สะกดจิต เดี๋ยวขอนั่งแป๊บนึง นี่ทุกคน น่ารักอ่ะ ปิดลงก็จะเป็นแบบเป็นกระเป๋า นี่ไง ก็จะเป็นกระเป๋าแบบนี้ ก็สามารถยกไปเปิดแบบว่าที่อื่นได้ เนาะ นี่นะคะ เป็นกระเป๋า แบบซื้อโต๊ะสวยๆมาวาง สีออกเทาๆนิดนึงเนาะ ที่จริงอยากได้เป็นสีขาวหรือว่าสีครีมนะคะ แต่ว่า มันไม่มีเนาะ มันได้แค่แบบประมาณนี้ อีกหนึ่งอย่างที่จะมานำเสนอ นะคะ ก็คือเจ้านี่ ทุกคนเห็นอะไรดำๆไหม <laughs> เป็นกล่องที่เราสั่งจาก YG เราไม่ได้เปิดนะ อันนี้น้องชายเราแอบเปิดไปแล้ว แต่เรายังไม่ได้เปิดดูเลย นางอยากเห็นข้างใน นางก็เลยแบบขอเปิด เราก็เลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไว้ดูทีหลังตอนมีเวลา และก็เพิ่งมีเวลานะคะ มันคือ ตาดา <laughs> สีขาวมันคืออะไร มันคือ photobook ของลิซ่านะคะ ในปีนี้เวอร์ชันนี้นะคะ เดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนดูนะคะ ที่จริงนะควรแกะตั้งนานแล้ว ที่จริงได้มาตั้งนานแล้วนะ เพราะว่ามันใช้แบบ เพราะว่ากีตาร์ pre-order ไปนะคะ ก่อนวันที่ 27 เดือน 3 มันก็ photobook มัน ส่งวันที่ 27 เดือน 3 ใช่ไหม แต่ว่ากว่าจะมาถึงสวีเดนก็ สักพัก อันนี้เดือน 5 แล้วเพิ่งเปิด <laughs> นี่เห็นไหมทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนจะดูออกหรือเปล่า สีขาวแล้วก็อันนี้เป็นแบบกระดาษแข็งๆเลยนะ ส่วนตอนแรกแบบเปิดมาไม่เห็นอะไร <laughs> มันอยู่ตรงนี้นะคะแถบ ก็คือเป็นลายเรียบๆ ตาดา อุ๊ย อะไรร่วง อ๋อ อันนี้เป็นโปสการ์ดนะคะ ก็จะมีรูปลิซ่า2ใบ แต่ว่าน้องชายเอาไปอันหนึ่งคิดว่า เพราะว่าน้องชายบอกว่าขออันหนึ่งก็เลยให้ไปอันหนึ่ง นางชอบลิซ่ามาก ร่วง อ๋อ อันนี้เป็น แผ่นอย่างนี้ ฟิล์ม ก็คือมันต้องดูกับ สีดำอย่างนี้เนาะ ถึง จะมองเห็น นี่ แล้วก็มีสติกเกอร์ต่างๆนะคะ นี่ เป็นสติกเกอร์ของ ลิซ่าเนาะ จะให้เพื่อนๆดูข้างในแบบ คร่าวๆเร็วๆเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวกีตาร์ก็จะไปนั่งเปิดดูคนเดียว นี่ โอ้โห กระดาษดีนะทุกคน เดี๋ยวสุ่มๆเปิดเนาะ นี่ สวยมาก น่ารัก ลิซ่ามากๆเหมือนกัน ดูยากนิดนึง น่าจะเป็นรูป หน้าต่างเครื่องบินไหมดี อ่ะ อันนี้รูป มองเห็นไหม เดี๋ยวโฟกัสแสงให้ อันนี้เป็นรูปพี่ซู น่าจะเป็น MV Love Sick Girl นี่ด้วย Love Sick Girl <laughs> อันนี้น่าจะ Let's Kill This Love หรือเปล่า teaser อะตอนถ่าย teaser อะนะ ใช่ไหม ก็จะ dark dark อย่างเงี้ยนิดนึง อันนี้ก็ เช่นกันนะคะ ปี๊บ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  Let's kill this love <laughs> สวยเนาะดู ชอบ อันนี้เดี๋ยวขอดูก่อน น่าจะใครคนหนึ่งแหละถ่ายให้ลิซ่า เป็นมุมเป็นรูปที่เราไม่เห็นในอินเทอร์เน็ตเนาะพวกเนี้ย อย่างเงี้ย ก็คือลิซ่าไม่อัพ IG เลยนะคะ <laughs> รูปอย่างเงี้ย สงสัยนางเอาไว้แบบทำ photobook หรือเปล่า <laughs> นี่อันนี้เป็นกระดาษมันอะ นี่เป็นสีก็มี อันนี้เป็นเหมือนแบบ กระดาษมันๆนะลื่นๆ ประมาณนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้มันมีตัวเลขบอกนะคะว่ามีทั้งหมด กี่หน้านะ 212 หน้านะคะทุกคน นี่ก็เป็น photobook ของลิซ่าเนาะ แล้วก็มี ของแถมนิดๆหน่อยๆ แล้วก็อันนี้ แต่เราไม่ได้ลายเซ็นนะเนี่ย ปกติลิซ่าจะเซ็นใส่แผ่นสีดำตรงนี้เนาะ ถ้าลิซ่าเป็นคนเซ็น แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ซื้อมาเป็นแบบที่ระลึกเรา ชอบศิลปินที่เราชอบนะคะ ตามจริงอยากเอามาตั้งโชว์นะคะ แต่แบบ กลัวมันสึกกร่อน <laughs> กลัวมันเปื้อนอะมันเป็นสีขาว เออ นั่นแหละ ก็เลยแบบว่า เก็บไว้ในกล่องเหมือนเดิม ขอแบบ มีชั้นสวยๆ หรือว่าแบบชั้นที่ปลอดภัย <laughs> ก่อนนะคะ ก็จะแบบคิดอยู่ว่าจะเอาออกมาวางเฉพาะที่แบบของสะสมของ BLACKPINK เปล่า แล้วก็มีซื้อ ไฟ แท่งไฟใช่ไหมของ BLACKPINK ตอนนี้ ถ้าทุกคนเห็นอยู่ในกล่องนู้นอยู่มุมนู้น นี่นะคะ เปิดไฟไม่รู้มีฐานหรือเปล่า เอามี นี่ก็จะมีซื้ออันนี้ photobook 2อย่างใช่ไหม แล้วก็มีซื้อ The Album นะคะ เป็น CD เป็นแบบ CD ทั่วไป ก็ซื้อใน YG Selection เหมือนกันอันนี้ ก็มีซื้อ นิตยสารของ Billboard เพราะว่ามันซื้อง่ายไงของ Billboard อะ อยากซื้อนิตยสารทุกเล่มเลยแต่แบบซื้อยากจังซื้อไม่เป็น แต่อันนี้มันซื้อง่ายเพราะว่ามันเป็นของแบบว่า international นะคะ มันก็ซื้อง่ายเป็น Billboard แบบนี้ BLACKPINK มีทั้งหมด 5 เล่ม มีปกรวม 1 เล่ม แล้วก็ปกเดี่ยวอีก 4 เล่ม แล้วก็ ไม่ใช่ photobook เขาเรียกอะไรอะ โปสเตอร์ของแต่ละคนอย่างละแผ่นนะคะ ซึ่งเราเอาแผ่นที่เป็นลิซ่าให้น้องชายไปแล้ว เพราะนางชอบลิซ่ามาก มี5แผ่น แผ่นหนึ่งแบบรวม แล้วก็แผ่นหนึ่งแบบเดี่ยว อีก4แผ่นแบบเดี่ยวนะคะ อันนี้เป็นพี่ซูค่ะ ก็มันก็คือภาพหน้าปกนั่นแหละเนาะ มันก็คือภาพหน้าปกเนี่ยแต่ทำมาเป็นโปสเตอร์ อันนี้ก็จะเป็นของลิซ่า อันนี้ซื้อนานแล้วนะคะ ปีหนึ่งแล้ว แต่ว่าไม่ได้เอามาเปิด มีถ่ายลง story อันนี้ภาพกลุ่ม แล้วก็มีพี่ซู มีโยจี้ และก็แน่นอนต้องมีเจนนี่ นะคะ ก็มีประมาณนี้แหละของสะสมที่เป็นของ BLACKPINK ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไร เพราะว่า ซื้อยากอะที่มันเป็นของแท้อยากได้ของแท้อะไรเงี้ย ถ้าซื้อในเว็บของเกาหลีเงี้ยมันเป็นภาษาเกาหลีอะอ่านไม่ออก แล้วก็แบบจ่ายเงินอะไรไม่รู้อะก็เลยแบบว่า อย่างนี้ไปก่อน ตามกำลังด้วยแหละ มีแค่นี้นะคะ 4อย่าง อันนี้ก็จะเป็นสร้อยแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะ ถ่ายก็จะเขียนว่า BLACKPINK 2016 เดือน 8 วันที่ 8 นะคะ เป็นวันที่ BLACKPINK เดบิวต์นะคะ นี่ก็ซื้อ จำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหนไม่รู้อะแต่ไม่ใช่ซื้อที่เว็บ YG หรอก น่าจะเป็นที่แบบว่า ร้านขายของ K-pop อะไรอย่างเงี้ย ที่เขาทำ ไม่แน่ใจว่าเขาทำขึ้นมาเองหรือว่าเป็นยังไงเหมือนกัน แต่ว่า อันนี้เราก็ซื้อมาไว้ โอเคค่ะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีเปิดกล่องใหม่1กล่อง แล้วก็เอาของเก่ามาโชว์ด้วยนิดนึงนะคะ ก็เป็นของสะสมเกี่ยวกับ BLACKPINK นะคะ พอดีแบบอยากทำคลิปแต่ว่าของเปิดกล่องเดียวมันก็คงจะคลิปสั้นเกินไปเนาะก็เลยเอาแบบ ของเก่าๆมาโชว์ด้วยนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าเครื่องเสียงเนี่ยมันจะใช้งานแบบไหนหรือว่ากีตาร์จะ ซื้อแผ่นอะไรมาเปิดก็สามารถติดตามได้ที่ Instagram ของกีตาร์ได้นะคะ ก็อัปเดต story เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย